สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ ผมวันนี้ มาถ่ายคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับโตโยต้าวีโก้ก็ โละทำช่วงล่างใหม่นะครับ นี่ รื้อหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ rack นะครับ rack ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า rack รั่วแล้วนะ rack รั่ว แต่มันก็เริ่มซึมๆอ่ะนะครับ แต่ฝั่งนู้นลูกยางขาดแล้วนะ ฝั่งขวาลูกยางขาดนะครับ แล้วอันนี้หลวม ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนแต่อันนี้ เดี๋ยวอีกหน่อย rack ก็รั่วอีกนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะเสนอลูกค้าเปลี่ยน rack ใหม่ บูชตัวนี้ก็เริ่มร้าวเริ่มแตกแล้วนะครับ แต่ก็คือ ยังถือว่าดีกว่ารถคันอื่น นะครับ แต่ไหนๆถอดแล้วก็จะเปลี่ยนหมดเลยนะ ลูกหมาก หมากหลวมหมดแล้วนะครับสองข้างเลย สองข้างเลยนะครับ เป็นวีโก้ 4ประตูตัวเตี้ยนะครับ อะไรก็จะเหมือนพวกแคปตัวเตี้ยตอนเดียวตัวเตี้ยนะครับ ตัวนี้ปี 05 นะครับ ปี 05 นะครับ ผมมันเร็วตัวแรกๆ แต่ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกอะไร เครื่อง 3,000 มั้งนะครับ 3,000 หรือเปล่า 1KD นะครับ เครื่อง 3,000 มี Air 4 มี สเต็ปมอเตอร์นะครับ มาเดี๋ยวจะพาไปดูอะไหล่ที่เปลี่ยนแล้วนะครับ อะไหล่ที่เปลี่ยนแล้วเมื่อวาน ได้แค่นี้เอง <laughs> หนึ่งคู่นะครับ ปีกนกก็คือมีบูช ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็บูชตัวเล็ก นะครับ ตัวหน้าตัวหลัง สองข้าง ก็จะเป็นRBI นะครับ เป็น RBI ตัวนี้จะเป็นตอง5นะครับตอง5ตอง5เห็นไหมครับ สังเกตการ อัดบูทนะครับ อัดบูท ถอดตอนถอด แล้วก็อัด เดี๋ยวจะพาไปดูบูทตัวเก่านะครับไม่ได้เผาไฟไม่ได้เจียไม่ได้ตัดเลยนะครับ เพราะว่า นั่งกลึงเครื่องมือนะครับ เมื่อวานนี้ทำเช้าว่าเสียเวลากลึงเครื่องมือในการ ดูด ถอด ตัวบูทออกนะครับ ปีกนกมันจะไม่ช้ำนะครับ แล้วก็ มันจะไม่ร้อน อันนี้ก็คือผมใช้ แก๊สลนนะครับลนแค่พอให้เหล็กมันร้อนเฉยๆนะไม่ได้ให้ลนให้มันไหม้นะครับ เห็นไหมสีมันยังอยู่ดีอยู่เลยนะ แค่ลนผิวให้ร้อนเฉยๆนะครับ ให้เหล็กมันขยายตัวเฉยๆ ไม่ได้ใช้ความร้อนสูงนะครับ แล้วก็ดูดออก เพราะว่าเราจะใช้กำลังในการดูดอัดออกเฉยๆเนี่ย เกลียวน็อตที่ผมทำเนี่ยมัน จะสู้ไม่ไหว ก็เลยต้องมีการใช้ไฟลนให้ความร้อนกับชิ้นงานนะครับ มันจะออกง่าย แล้วก็ออกแบบพรวดมาเลย เดี๋ยวพาไปดูอันเก่า นี่ครับ อันเก่าเป็นอย่างนี้ นะ นี่บูทตัวเก่าเห็นป่ะ ก็ <laughs> ใช้เครื่องมือกลึงเครื่องมือนะครับแล้วก็ทำการดูดออก มันจะไม่ช้ำนะครับเนี่ย เห็นไหม เนื้องานไม่เป็นไรนะครับ แต่ตัวเล็กผมก็ต้องตอกเอานี้ออกต้องตอกเอาแผ่นรองมันออก แผ่นรองจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอกเอาออกแล้วก็ใช้ปอกมัน อันนี้ก็รอกลึงตัวนี้นะครับ นี่ รอลูกบล็อกเลยนะครับลูกบล็อกมันเสียแล้วแหละนะครับ เบอร์30กลึงได้พอดีเลย มันก็จะเข้าตรงนี้พอดีนะครับ มับเขาให้ เนี่ยครับ เข้าในนี้พอดีเลยนะ คือวัดของใหม่เอาของใหม่มาเป็นแบบนะครับแล้วก็วัดแล้วก็กลึง แล้วก็อัดเข้าไป มันจะแน่นอยู่แค่ตรงนี้เองนะเนี่ยแน่นอยู่แค่ตรงนี้เองเห็นป่ะตรงนี้แบบหลวมๆไหมสนิมขึ้นเนี่ย นี่แน่นอยู่แค่ตรงนี้เอง เราอย่าไปอัด เราอย่าไปตีปีกแล้วก็อัดสวนเข้ามานะครับมันจะเบ่งขยายไปเรื่อยๆมันจะรูดไปเรื่อยๆเลยนะ เนี่ย ผมก็จะทำแบบนี้ครับ มัน แรกๆเมื่อก่อนก็ตอกเอานะ เนี่ยมีคันนี้แหละ ผมมานั่งมองดู โอ้กลึงเครื่องมือดีกว่ามั้งไม่ไหวแล้วตอกไม่ไหวแล้วต้องมาตีปีกอะไรต้องมาเจียบางคนก็เจีย อันนี้ก็ถอดเอาเลยนะครับนี่ งานออกมาไม่ช้ำนะ เนี่ยครับ นี่เอาไป เนี่ยเริ่มจะขาดแล้วเห็นนะ โละแล้วก็เปลี่ยนหมดเลยนะ แต่เป็นของมันของเทียบนะอันนี้เป็นของแท้นะ ถ้าของแท้น่าจะยกปีกนะของแท้ แล้วก็ เปลี่ยนลูกปืนล้อ อันนี้เปลี่ยนแล้วอันนี้เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนแล้วนะครับ ของเดิมหมุนโคโคโคก เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกปืนล้อที่มีความเสียหายครับ เริ่มออกอาการก็คือเริ่มดัง ตัวนี้ ส่วนประกอบมันจะมี ตัวลูกปืนล้อหนึ่ง เดี๋ยวเอาให้ดูนี่ครับมีตัวลูกปืนล้อนะ ก็มีซีลนะครับซีลนี้จะอยู่ด้านนอกนี่ด้านนอกนี้นะครับนี่คือตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะอยู่ด้านนอกนี้นะครับ น้ำมันจะเข้า ส่วนมากถ้าน้ำมันเข้ามันเข้าไก่นี่แหละไอเซนเซอร์ ABS เนี่ยแล้วก็ฝาครอบนะครับ ใครอัดแล้วลืมใส่ฝาครอบ นะครับลองก้มไปดูรถนะครับ ไอประเภทเปลี่ยนไปแล้วลูกปืนแตกบ่อยๆอ่ะ ฝาครอบนี่อย่าให้หายเด้อ นะครับ ฝาครอบกันน้ำนะครับแล้วเวลาตอนถอดมาก็ต้องใส่ให้ดีนะครับการเสียหาย ก็คือเห็นไหมมันโดนน้ำจากด้านในนะครับนี่เห็นไหม สนิมขึ้นด้านในนะครับ สนิมขึ้นทางด้านนี้ อีกด้านไม่ขึ้นแสดงว่าน้ำไม่เข้าฝั่งนี้นะ มันขึ้นฝั่งนี้ นะครับ อาจจะซึมจากพวก ฝาครอบตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะไม่มีกาวมันเป็นลูกยางนะมันเป็นฝายางขอบข้างเป็นยางนะครับ ขอบข้างก็จะเป็นยาง ผมพอเวลาเราใส่ของใหม่เราก็อัดกาวนะอัดกาวด้านข้างนะครับ ขึ้นแท่นเราก็อัดทับไว้เลยนี่อัดทับแปะไว้อย่างนี้เลย จะมีบล็อกพอดีเลยนะครับกดไม่ได้ตีนะไม่ได้ตอกถ้าตอกนะมันจะเพเยอไปเพเยอมานะครับ ขึ้นสนิมนะเห็นไหม เนี่ยครับ หมุนดังแล้ว หมุนก็เริ่มดังแล้วนะครับ ถ้าจับงี้ไม่ดังนะถ้าหมุนตัวเปล่าดังโคกโคกเลยนะครับ เริ่มออกอาการแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัดตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนไปแล้วหนึ่งอันนะครับ ก็คือจะเตรียมงานก่อนเดี๋ยวเตรียมงานก่อน อัดลูกปืนล้อเสร็จนี้ก็จะเหลืออัดบูชปีกนกตัวบนนะครับ อัดบูชปีกนกตัวบนเสร็จ ก็จะมา อัดบูชหัวโช้ค นี่ บูชหัวโช้คโช้คก็เปลี่ยนมาแล้ว ย่ออะไรไม่รู้ล่ะนี่แต่แตกแล้วนะครับ ด้วย บูชหัวโช้คแล้วก็ยางหัวโช้ค นี่นะครับ ด้วยไอ้ตัวนี้ ตัวจับนี่นะครับ ก็มันไปเดี๋ยวเตรียมงานทีละอย่างนะ คือพอเตรียมงานเสร็จแล้วเวลาประกอบมันแป๊บเดียวเองนะครับมันไม่นานนะครับ มันไม่นาน แต่มันนานไอตอนที่เรามาขึ้นแท่นอัดนี่แหละนะครับ แท่นตัวเนี้ยทนมาก ไทโปนะครับนี่ หาซื้อได้กันไหมครับไทโปครับนี่เห็นไหม ของคนไทยนะครับแต่โคตรทนอ่ะขอบอก 40 นะครับ40 ตันนะครับ อัดบูทนี่ยังไม่เป็นไรเลยเนี่ยยังไม่เย็นเลยตั้งเป็น10 ปีแล้วนะ แท่นอัดตัวนี้นะครับ มาคู่กับเคนยกเครื่อง นะครับมาคู่กับเคนยกเครื่อง ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ไทโปนะครับเพชรบุรี แนะนำเลยนะครับโรงงานไม่รู้ยังอยู่ <laughs> ยังเปิดอยู่หรือเปล่านะดูนี่นะครับ ราคาโคตรคุ้มอ่ะนะครับ บอกได้เลยยี่ห้อไอ้ที่ทำมันใช้มาสู้ยี่ห้อนี้ไม่ได้นะ โคตรหนา เหล็กอันนี้ก็หนานะครับเนี่ยโคตรหนาเลยแหละ หัวเนี่ยเป็นเหมือน ชุบยิ่งกว่ากระบอกไมโครเองนะโคตรแข็งนะครับแล้วไม่มีรอยนะ อะไรเป็นอะไร NOK ซีลเป็น OK NOK <laughs> นี่ซ่อมรถหรือโฆษณาลิฟต์วะเนี่ย ก็ เตรียมงานนะครับเตรียมงาน เหลือแค่ไม่กี่อย่างก็รอประกอบนะครับรอประกอบเดี๋ยวผมทักหาลูกค้าก่อนอันนี้ผมก็ถ่ายให้เจ้าของรถดูนะครับ อันนี้นะ มันเก่าอยู่ไหนอีกอันหนึ่ง อันที่อัดแล้ว อันที่อัดแล้วนะอันนี้นะนี่อันนี้นะ นี่เห็นไหม นี่ครับ เดี๋ยวผมเช็ดให้ดูแป๊บนึง นี่ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นะครับแต่อีกด้านหนึ่งไม่เป็นไรเห็นไหม ด้านหนึ่งเอาแวบ อีกด้านหนึ่ง บางคนก็ถอดออกมาก็ อัดจระบี <laughs> อัดจระบีใช้ต่อ ก็มันยังไม่ลั่นไงมันยังไม่ลั่นอัดจระบีใช้ต่อไว้ได้อีกหน่อยนะครับ เมื่อก่อนผมก็อัดออกมานะแล้วก็ นั่งล้างอัดจระบีเข้าไปนะครับ ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้อีก นะครับใช้ได้อีกคือแบบใช้แบบไม่สนใจอ่ะมัน วันไหนมันดังคู่ค่าคู่ค่าเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนนะวันไหนมันดังคู่ค่าคู่ค่า ลั่นเลยแหละล้อนี่ดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละถึงจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้มันก็เพิ่งเริ่มออกอาการแล้วเพิ่งเริ่มมีแฮดแฮดแฮดนิดนึง นะครับบางคันดังยิ่งกว่านี้แต่ผมเปิดมาแล้วผมเจอผมก็เปลี่ยนเลยนะ เพราะว่านี่คือการโละนะครับโละทิ้ง โละทิ้งนะครับ ทำก็ทำให้ดีไปเลยนะครับ แต่พวกบูทพวกนี้เนี่ยบูทพวกนี้ มันสู้ของแท้ไม่ได้หรอกนะครับ สู้ของแท้ไม่ได้ของเทียมไงก็สู้ของแท้ไม่ได้ครับ มันจะ ของแท้อยู่มาเป็นสิบสิบปีเนี่ย ของเลียนแบบเนี่ยของเทียบเนี่ยก็ ไม่รู้ได้กี่ปีนะครับ นะฮะไม่รู้ได้กี่ปีอันนี้บูทพวกบูทต่างๆเนี่ยก็จะใช้เป็นยี่ห้อเดียวหมดเลย นะครับจะใช้เป็นยี่ห้อเดียวหมดเลย บางทีไม่มีก็ต้องคละยี่ห้ออย่างเงี้ยนะครับ แต่บอกเลยอะไรที่เราเปลี่ยนไปอ่ะมันก็ฟิตช่วงแรกๆนั่นแหละครับพอใช้ไป2 ปี ปี2 ปีเดี๋ยวก็เริ่มหลวมนะครับมันไม่เหมือนของแท้ๆ ของแท้ๆเราซื้ออาจจะได้แบบเบิกมาทั้งปีกนะปีกนกล่างเนี่ย ปีกนกบนปีกนกล่างเนี่ยมาทั้งลูกหมากมาทั้งบูทเลยนะครับเบิกนะครับแต่มันก็ หลายบาทนะครับ มันก็แพงอยู่หรอกนะครับอันนี้เราก็ทำ ยังไงก็ดีกว่าเดิมแหละนะครับฟิตแน่นอน นะครับฟิตแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมครับ ก็ทำแล้วแหละนะครับ ยังไม่ได้ทักไลน์หาลูกค้านะครับ อันนี้ล็อตนี้ก็ อะไหล่นี่ก็ เท่าไหร่แล้ว เฉพาะ ช่วงล่างนี่ก็ รู้สึกว่า 6-7 พันนี่แหละนะครับ ว่า 6-7 พันนี่แหละ ที่เบิกมาล็อตแรกนี่นะครับ ล็อต2เนี่ยจะเป็น rack ทั้งดุ้นนะครับ rack ก็อีก 5,000 กว่าบาทนะครับ 5,000 กว่าบาท GSP นะ 5,500 นะครับ พร้อมมันมีลูกหมากปลายกันชักด้วยนะครับ นี่ GSP นะครับ เนี่ยยี่ห้อนี้แหละ รับประกัน1 ปีนะครับ แต่ส่วนมากงานผมก็ ภายใน1 ปีเนี่ย ถ้ามันมีปัญหาแล้วถ้ามันเคลมไม่ได้จริงๆ ผมก็เปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยนะ เพราะว่า ขี้เกียจ ตัดความรำคาญ <laughs> น่าเบื่อนะครับ เนี่ยอะไรที่ลูกค้าเปลี่ยนผมก็เก็บไว้นะไอ้กล่องมันเนี่ย ผมยังไม่ได้แกะออกนะครับ ต้องแกะตัวนี้เก็บไว้ แล้วก็เขียนวันที่เอาไว้ที่แหลกนะ ไอ้ที่ยังไม่ได้ทิ้งเนี่ยเพราะยังไม่ได้แกะนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ เราแกะ แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ รับประกัน1 ปี แล้วก็เขียนวันที่สลักเอาไว้กับตัวแหลกนะครับ ถ่ายรูปตัวรถเอาไว้นะครับ ไว้ ถ่ายรูปตัวรถเอาไว้แล้วก็ถ่าย คือทำไงให้มีหลักฐานน่ะนั่นแหละให้มันมีหลักฐานยืนยันกับบริษัทได้ นะครับ เดี๋ยวว่าจะหาว่าหลายเดือนแล้วเกินปีแล้วเดี๋ยวจะมั่วกัน ผมก็ถ่ายให้หมดแล้วครับ ก็เดี๋ยว อัดลูกปืนแล้วก็เปลี่ยนบูชปีกนกบนนะครับ เปลี่ยนบูชหูโช้คนะครับ ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมครับงาน ทำช่วงล่างครับ งานทั่วไปนะครับ เดี๋ยวด้านหลังเราค่อยไปไล่ดูอีกทีว่ามีอะไรอีกนะครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ กับวีโก้ โละช่วงล่างด้านหน้า ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ